ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าคันโท ขอรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ดังนี้ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ กศน.ตำบลทั้ง 6 แห่ง จัดการเรียนการสอนกิจกรรมพบกลุ่มนักศึกษา กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช. โดยมีคณะนิเทศจาก สกร.อำเภอท่าคันโท ออกนิเทศติดตามให้กำลังใจ ในระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 นางสรวณี อ่อนสำอาง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอท่าคันโท ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอท่าคันโท พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด จัดโครงการพัฒนานักศึกษา กศน. ให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 พร้อมกันนี้มีพิธีมอบวุฒิบัตรให้กับนักศึกษาที่จบการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 โดยมีนางจิตสละ แสนจำลา ปลัดอำเภอ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ในการนี้ได้จัดพิธีไหว้ครู เพื่อให้ศิษย์น้อมระลึกถึงพระคุณของบุรพคณาจารย์ ณ ลานเรียนรู้ กศน. ตำบลท่าคันโท สกร.อำเภอท่าคันโท ในระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 นางสรวณี อ่อนสำอาง พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด จัดโครงการลูกเสือคุณธรรม สกร.อำเภอท่าคันโท ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราว สกร.อำเภอท่าคันโท การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง โครงการพัฒนาทักษะชีวิต การทำปุ๋ยอย่างง่ายจากวัสดุในครัวเรือน โครงการบริหารจัดการขยะในครัวเรือน โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการทำไม้กวาดดอกหญ้า โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน 2 หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ หลักสูตรการปลูกพืชผักเกษตรอินทรีย์ไร้สาร โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การพัฒนาอาชีพ กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง จำนวน 10 หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรการทำสลัดโรล หลักสูตรการทำปลาร้าทรงเครื่อง หลักสูตรการทำน้ำยาล้างจาน หลักสูตรการทำขนมหวานสาคูถั่วดำ หลักสูตรการสานตะกร้าจากสายรัดพลาสติก หลักสูตรการทำขนมหวานลอดช่องแตงไทย หลักสูตรการทำน้ำพริกปลาป่น หลักสูตรการทำไข่เค็มสมุนไพร หลักสูตรการทำขนมจีบ และหลักสูตรการทำขนมถั่วแปบ การเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอท่าคันโท จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบต่างๆ เช่น กิจกรรมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ กิจกรรมหมุนเวียนสื่อตามบ้านหนังสือชุมชน การจัดนิทรรศการให้กับผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ณ หอประชุมอำเภอท่าคันโท งานตามนโยบาย งานที่ได้รับมอบหมาย ประชุมประจำสัปดาห์ และประชุมประจำเดือน เพื่อรับฟังนโยบายการดำเนินงาน พร้อมทั้งมอบหมายภารกิจให้กับบุคลากร สกร.อำเภอท่าคันโท วันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 นางสรวณี อ่อนสำอาง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอท่าคันโท ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอท่าคันโท เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา บูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐานจังหวัดกาฬสินธุ์ จำนวน 4 โครงการ และพิธีลงนามคู่พัฒนาการศึกษาตามบริบทของพื้นที่ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ณ หอประชุมอเนกประสงค์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ วันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 นางสรวณี อ่อนสำอาง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอท่าคันโท ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอท่าคันโท พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ 1 ครู 1 นวัตกรรม 1 วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ณ ห้องทศพร โรงแรมริมปาว อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 นางสรวณี อ่อนสำอาง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอท่าคันโท ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอท่าคันโท พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เป็นวิทยากรการจัดกิจกรรมให้กับผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดรุ่นที่ 3 อำเภอท่าคันโท ณ หอประชุมอำเภอท่าคันโท เพื่อให้ผู้รับการบำบัดได้มีความรู้ มีทักษะ สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข วันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 เวลา 7 นาฬิกา นางสรวณี อ่อนสำอาง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอท่าคันโท ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอท่าคันโท เข้าร่วมพิธีทำบุญถวายพระราชกุศล เนื่องในการจัดงานฉลองพระชนมายุ 8 รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดนาตาล หมู่ที่ 1 ตำบลนาตาล อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ เวลา 9 นาฬิกา นางสรวณี อ่อนสำอาง ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอท่าคันโท ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอท่าคันโท พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด และนักศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก ณ หอประชุมอำเภอท่าคันโท ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าคันโท ขอจบการรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ